นี้เราจะมาทำกับดักไดโนเสาร์กัน ขั้นตอนแรกก็คือ วางจานไว้ ขั้นตอนที่สองใส่เนื้อเข้าไป ใส่เนื้อแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ และก็
อ่านเรื่อง
เอาเชือกมาคล้องกับเจ้านี่ และก็รอดูกัน ว่าไดโนเสาร์จะมาทำอะไรกับพวกนี้ และก็รอจนกว่าไดโนเสาร์จะมา พอมันมาปุ๊บ ให้มันเข้าไปกินเนื้อด้านในนี้ และพอมันอยู่ตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะทำการปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ดูนะ มีใครทำตรงนี้ได้บ้าง ดึง และ ดูนะ